สวัสดีครับ ขออนุญาตเปิด เหรียญหลวงพ่อม่น วัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอกโค้ด รุ่นเจริญสุข ราคา สองร้อยห้าสิบ รวมส่งครับ ขอบคุณครับ